สวัสดีครับคริสครับ
สวัสดีครับสิงโตครับผม
ครับ
โอ้คู่นี้ตำนาน
จำ
ครับ
เออ
นานมากตำจนแหลกละเอียดไปหมดแล้ว
กลับมาเจอกัน อีกครั้งหนึ่งกับเรื่องอะไรลูก
Write You Again ครับผมเขียนรักครั้งใหม่ครับผม
Write You Again ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรยังไงบ้าง
ก็
ผมรับบทเป็นนักเขียนคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุสมัยเด็กทำให้ความทรงจำตั้งแต่ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ สิบหก ปีอะหายไปหมดเลย แล้วเราก็ใช้ชีวิตมาจนถึงอายุ สามสิบ ซึ่งเราไม่มีความทรงจำในช่วงวัยเด็กเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะรื้อฟื้นความทรงจำนี้อีกครั้งหนึ่งก็เลย กลับไปอยู่บ้านเก่าของตัวเอง แล้วก็บังเอิญได้มาเจอเขา ใช่
ซึ่งตัวผมเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเขาครับเราก็ความสัมพันธ์ในสมัยเด็กของทั้งสองคนนะก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากมากจน เริ่มมีความแบบเอ๊ะมัน ความสัมพันธ์มันมีมามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีปมอะไรลึกๆที่อยากจะลืมแต่ว่าลืมไม่ได้
มันมีอะไรหรือเปล่านะ นะ อืม
ในขณะที่ตัวของตัวละครของคริสเนี่ยอยากจำแต่จำไม่ได้พอมันต้องมารื้อฟื้นทุกอย่างด้วยกันพอต้องมาอยู่ด้วยกันนะมันก็เลยเกิดเป็น WriteYouAgain ก็คือเขียนรักครั้งใหม่มันก็เขียนความทรงจำไปลงไปใหม่ครับผม
ซึ่งซึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็จะแตกต่างจากทุกๆเรื่องที่เราเคยเล่นด้วยกันมา เพราะว่ามันจะมีความโรแมนติกแน่ๆแล้ว แต่ว่ามันจะมีดราม่าที่สอดแทรกเข้ามาเยอะมากกว่าเรื่องผ่านๆมาอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
เราสองคนไม่ต้องปรับจูนกันแล้ว
ไม่ไม่น่าจะต้องปรับจูนน่าจะปรับ character <laughs> เหลือแค่ปรับ character ให้มันแบบว่าเข้าเป็นตัวละครนะครับผม
อืมอืมอืมกับกับ character ใหม่ character ใหม่อันนี้เป็นไงคะแตกต่างกับที่รับมาต้องปรับ
อืม
จริงๆ คือพอมันเป็นโรแมนติกดราม่าคือโจทย์แรกที่ KristSingto คุยกันว่าปีหน้าอยากเล่นซีรีส์แบบไหนอะไรเงี้ยเราก็คิดขึ้นมาแล้วว่าเราอยากลองไปทางดราม่าดู ซึ่งพอดราม่าเราก็นึกถึงผู้กำกับออกอยู่คนเดียวที่เพราะว่าเราก็ชอบผลงานของเขามาตลอดด้วยก็คือพี่วาสุเทพนั่นเอง ก็เลยแบบว่าติดต่อพี่วาไปพี่วาครับอยากทำซีรีส์แนวนี้พี่วาทำให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยครับพี่วาเขายินดีทำให้ครับก็เลยออกมาเป็นเรื่องนี้ ซึ่งพอเป็นพี่วาผมรู้สึกว่าสบายใจได้เลยนะใช่
เตรียมทิชชู่ทุก อี พี เลยไหมคะ
ไม่ขนาดนั้นใจเย็นก่อนมันแค่มีความแบบกรุ่นกรุ่น แค่ดู trailer อะครับก็จะรู้ว่ามันจะมีความโรแมนติกค่อนข้างสูงอยู่ใช่ไหมครับแต่ก็แอบมีเอ๊ะบางจุดว่าเอ๊ะทำไม
อืม
mood มันดูแบบ
อืม
ดูซึมซึมนิดนึงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกันละกันว่ามันจะตามหาอดีตกันยังไงหรือว่าเขียนความทรงจำครั้งใหม่กันยังไง
อืม
ความฮือฮาเนอะความฮือฮาเลยความฮือฮาเลย
เอาครับ
เอามาก็จริงๆจริงๆ
อืม
ถ้าถามว่ามันเป็น character ที่ท้าทายคริสสิงไหมก็ ตั้งแต่สิงเล่นซีรีส์กับคริสมาตัว character ผมอะเรื่องเนี้ยค่อนข้างแปลกกว่าเรื่องอื่น เพราะว่าดูจะเป็นคนที่ เนิบเนิบนิ่งๆแล้วก็มีปมอะไรบางอย่างที่ที่ซ่อนเอาไว้
ตอบยัง
ตอบแล้ว
อ๋อ
ครับผม
<laughs>
แบบนั้นเลยแบบที่พี่สิงห์ว่ามาเลยครับ
เออของคริสก็ความจำหายเป็นไง
ใช่
อ่า พี่พวกพี่นี่แหละ พี่หลาย
ทุกวันนี้ผมก็จะความจำหายจริงๆแหละ
เออแล้วเนี่ยอ่าจะได้ดูกันเมื่อไหร่อะคะเรื่องเนี้ย
ปีหน้าเลย
ภายภายในภายในปีหกเก้าแน่นอน
อ๋อ
ใช่ ก็คือปีหน้า
ใช่เปิดเปิดกล้องปีหน้าครับใช่
ใช่ครับ
ขอให้ระยะเวลาให้คริสสิงได้ ลง character แล้วก็บิวหุ่นตัวเองให้มันแบบ
อ่า
เข้าสู่ร่างทองเขาบอกว่าเขาอยากจะไปร่างทอง
อ่า
ไปด้วยกันนะไปด้วยกัน
ให้ให้ผมไปด้วยเหรอ
ไปด้วยกัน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 
แฟนรอลุ้นแล้วนะรอแล้วนะ สำหรับเรื่องนี้ต้องร่างทองขนาดไหนคะ
อืมอ่าจริงๆก็ไม่ได้กำหนดครับว่ามันจะต้องดีแค่ไหนแต่ก็ผมว่า ก็ดูแลร่างกายให้ดีที่สุด เท่าที่ได้ฮะ
<laughs> เท่าที่ได้เท่าที่ได้ในวัยสาม
เท่าที่ได้
บวกบวกเออครับ
แต่แต่แต่เชื่อว่าทำได้เชื่อว่าทำได้
ดีครับไม่นับอะไรครับ
<laughs> เออ
เอาพูดถึงความฮือฮาเนอะพอคริสสิงโอ้ที่ผ่านมานี่ฮือฮากันมาตลอด
ครับ
ก่อนจะมาถึงวันนี้
ครับ
ยังไงบ้างคะ
มันก็ยัง มีอะไรใหม่ๆทุกปีนะอย่างปีนี้ผมก็ได้เห็น การแก้บน ของแฟนคลับ ซึ่งปกติไม่มีเพราะว่าทุกปีที่ผ่านมาแฟนคลับเขารู้ว่าขออะไรมาก็คงคงไม่ได้
บนอย่างเดียวแต่ไม่ต้องแก้อะไรอย่างเงี้ย
เลยบนใช่ปีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆกลับไปฮะให้ได้แก้บนกันล่าสุดผมเห็นมีหกสูงและสระผมนะ แก้บน เหมือนถ้าคริสสิงทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะหกสูงแล้วก็แก้บนไปด้วย
ซึ่งจริงๆเราสองคนชอบไปส่อง ที่เป็นแฟนเขาท้าทายกับเรา
ผมว่าอัลกอริทึมในยุคนี้มันน่ากลัวฮะ
อืม มันเสนอมาให้เองใช่
ใช่ใช่ใช่มันเห็นมันเห็นเพราะ
บางทีเราไม่ได้ส่องอะไรขนาดนั้น
เพราะมันเห็นแล้วมันหมั่นเขี้ยวฮะมันอยากแกล้งอ่ะใช่
ต้องมีใครจะแบบว่าอยากจะเห็นอะไรคือมาเลยท้าทายระบบมาเลย
คือแฟนๆอ่ะเขารู้ครับว่าสิ่งที่เขาอยากเห็นอ่ะจริงๆคริสสิงเขาก็เป็นแบบเนี้ยมาตั้งนานแล้วแต่แค่
เพียงแต่ว่าไม่ได้ลงเฉย
เราเราอาจจะไม่ได้เคยชินกับยุคที่ต้องมาขายให้เห็นหรือทำให้แบบว่าแฟนๆได้เห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ๆอืม
นี้
แต่ว่าเราก็
ถ้าไม่ลืมก็จะลงให้ไม่ได้ลงให้ดูนะลงให้แก้บน
อืม อืม
เอออันนี้แหละอันนี้แหละแฟนๆอาจจะอยาก ก็ได้
แต่รบกวนรบกวนการแก้บนของแต่ละคนก็ระมัดระวังตัวเองด้วยหกสูงสระผมก็
อ่า
ก็ระวังหน่อยเดี๋ยวมัน มันลื่นเออเออถนัดท่านั้นเหรอครับ
คือจริงๆจริงๆบนอะไรกันก็อ่า
ก็ <laughs> โอเค
ดูเรื่องความอนามัย
ดูเรื่องสุขภาพ
ความปลอดภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็ยังยินดีอยากเห็นอยู่เพราะว่ามันสนุกครับมันน่ารักดีครับน่ารักดีครับใช่
อืม